พฤหัสพอดีพฤหัสสวัสดีค่ะ วันนี้มาให้น้องอันดาอาบน้ำนะคะ อิ่มแล้วก็อาบน้ำนะคะ ตอนเที่ยงกันนะคะ วันนี้ ขอสั่งพฤหัสวันพฤหัส นี่ค่ะ ให้น้องอาบน้ำนะคะ วันนี้ กินอิ่มแล้วก็จะต้องดื่มน้ำอาบน้ำนะคะ วันนี้ได้กินอาหารหวานเยอะเลยตอนเช้า เพราะแม่ควานเอาไว้ให้เยอะเลยกล้วยเมื่อเช้านี้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะอาบน้ำก่อน
เท่าไหร่อ่ะ50อ่ะ50 บาทแล้ว
เดี๋ยวจะอาบน้ำแป๊บนึงนะคะ
โอ้ย
นี่ค่ะน้องอันดาก็อาบน้ำนะคะพ่อควานอาบน้ำให้วันนี้ อากาศร้อนนะคะ วันนี้มีแดดค่ะ ดีใจสุดๆเลยค่ะมีแดดแล้ว อันดาเปียกฝนมา2 อาทิตย์แล้ววันนี้อาบน้ำดีใจ
เวียนไป เวียนไปเวียนไปเฮ้ย เอา อยากหาอย่างนี้
50ใช่ไหม
ทำอะไร
อาบก่อนเร็ว
จะเอาอะไร
อาบดีไม่เอาเสียง อาบก่อนดีๆ
มาเสียงหวานเดียวทำไมไม่ไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้ฝันละ
น้องอันดามันนะคะ วันนี้น้องอันดามันอาบน้ำค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย อย่างนี้อย่างนี้เอ๊ะ
อะไรครับรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาม่าให้รอแป๊บนึงไปอาบน้ำก่อนเลย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวนะคะรอแป๊บนึงนะคะอาบน้ำก่อน ถอยไปอาบน้ำกับพ่อควานนุ่น
เปิดมานี่มามานี่มามานี่มา
เห็นแม่ควานไม่ได้นะคะน้องอันดาก็จะ
เปิดมานี่มา
นึกว่าแม่ควานจะให้อาหาร เดินมาสวัสดีใหญ่เลยสวัสดีแม่ FC ใหญ่เลยน้องอันดา
เป็นฟังเป็นฟัง
วันนี้อากาศร้อนแดดออกวันนี้ต้องอาบน้ำ อาบน้ำให้ก่อนนะคะวันนี้ดูความน่ารักของน้องอันดาเวลาอาบน้ำนะคะต้องถูความสะอาดให้น้องค่ะ
他喜欢这个呀，
นี่ไง
他把你看来这里。
ถอยไปก่อน
มานี่เร็ว
อันนี้เนี่ยอ้าว
ไม่ค่ะ
อะไร ให้อะไร
ถอยไปก่อนจะเอาอะไรฮะ
ไอ้มาสู้ค่ะ กลัวไหม ไม่กลัว กลัวไหม ไม่กลัวอ๋อจะได้ไม่กลัว
ล้างขายังไม่ได้ล้างขาเลย วันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอาเอ้ย
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ครับกันแล้ววันนี้แล้ว
ครับไปเลยมานี่เร็วมานี่มา มานี่มามาเลยมา มานี่เร็วครับก่อน
ครับก็ครับไปดี
ครับไปดิ ครับไม่เอาเสียง
ครับไปดี ครับไปดี
ครับ ครับก่อนมานี่มา โอ้ย
วันนี้มีแม่ชีมาหามาเยี่ยม <laughs> ก็เคยเอาอาหารมาให้ครับก่อน
ครับไปดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามันค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ